เมื่อจู่ๆหญิงสาวคนธรรมดาได้ไปเจอกับแม่มด และเผลอเข้าไปในโรงเรียนสอนแม่มดโดยบังเอิญทำให้เธอได้รู้จักกับการใช้เวทมนต์และได้เข้าเรียนเป็นนักเรียนของแม่มด เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากที่มิลเดดได้อีนิดมาเป็นเพื่อนใหม่ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะเข้ากันได้ดี และในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเล่นกระโดดกันอยู่ในสนามหญ้า มอสก็เข้ามาหาบอกว่าได้เวลาเรียนแล้ว แต่มิลเดดก็บอกว่าขอเธอเล่นสนุกกันอีกแป๊บหนึ่งทำให้มอสรู้สึกน้อยใจแล้วเดินกลับออกไป จากนั้นพอมิลเดดกับอีนิดพากันเข้าไปในห้องเรียน มอสก็ไม่ยอมคุยด้วย แล้วย้ายหนีไปนั่งที่อื่น ทันใดนั้นครูกันเล็ดก็เรียกให้มิลเดดสาธิตการใช้คาถาให้ดู โดยการเปลี่ยนหนูในมือของอีเทลให้กลายเป็นกบ แต่ว่าพอมิลเดดร่ายเวทมนต์ไปนั้น เธอก็ดันเผลอเสกให้อีเทลกลายเป็นหมูแทน จนทำให้ในห้องเกิดความวุ่นวายขึ้น ครูฮาร์ดบลูมจึงเข้ามาแล้วสั่งให้มิลเดดคลายคาถาให้กับอีเทล พอมิลเดดคลายคาถาให้อีเทลก็คืนร่างเป็นมนุษย์ แต่ว่าจมูกของเธอนั้นกลับยังเป็นหมูอยู่ ครูฮาร์ดบลูมจึงบอกกับมิลเดดว่าถ้ายังใช้คาถาแปลงเป็นกบไม่ได้ภายในบ่ายสองมิลเดดจะต้องถูกส่งตัวให้กลับบ้าน จากนั้นมอสก็เข้าไปหามิลเดดเพื่อจะช่วยสอนการใช้เวทมนต์ให้ แต่ว่าพอไปถึงมิลเดดนั้นกลับหายตัวไป ซึ่งมิลเดดตอนนี้ได้แอบเก็บของออกมาแล้ว และคิดจะหนีไปจากโรงเรียนนี้ตามลำพัง เพราะรู้ว่าเธอคงไม่สามารถใช้คาถาได้ทันเวลาแน่ แต่ระหว่างนั้นดูซิลล่าก็ตามมาหา บอกว่าตอนนี้มอสกับอีนิดกำลังทะเลาะกัน มิลเดดจึงซ่อนกระเป๋าของเธอเอาไว้ แล้วรีบตามดูซิลล่าไป แต่พอไปถึงมิลเดดกลับเจออีเทลที่รออยู่ ซึ่งอีเทลนั้นเป็นคนวางแผนเพื่อล่อให้มิลเดดมาหา เพราะแค้นที่มิลเดดไม่สามารถเปลี่ยนจมูกของเธอให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้ อีเทลจึงเสกคาถาทำให้มิลเดดกลายร่างเป็นกบ แล้วจับเธอโยนทิ้งออกไปข้างนอก จากนั้นพอมิลเดดรู้สึกตัวอีกที ก็เห็นว่าร่างกายของเธอกลายเป็นกบไปซะแล้ว ทันใดนั้นก็ได้มีกบตัวหนึ่งที่อยู่ในขอนไม้ บอกว่าเขาก็เคยเป็นคนมาก่อน และวิธีเดียวที่จะสามารถกลับเป็นมนุษย์ได้ คือต้องให้คนที่เสกคาถาคลายมันออกให้เท่านั้น แล้วกบตัวนั้นก็ชวนให้มิลเดดตามไปที่บึง เพราะไม่อย่างนั้นเธอจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ที่อยู่แถวนี้ ตัดภาพมาที่มอสกับอีนิดพอรู้ว่ามิลเดดแอบหนีกลับไปก่อน มอสจึงคิดที่จะออกไปตามเธอกลับมา แต่ว่าครูแบทก็มาเห็นเข้า แล้วบอกให้ทั้งสองเตรียมตัวไปเข้าเรียน ระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงของแมวดังมาจากใต้โต๊ะ พอก้มไปดูก็เห็นแท็บบี้ที่เฝ้ากระเป๋าของมิลเดดอยู่ทำให้ทั้งคู่รู้ว่ามิลเดดยังไม่ได้หนีไป แต่ต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างกับเธอแน่ แล้วภาพก็ตัดมาที่มิลเดดพอมาถึงที่บึงแล้วกบตัวนั้นก็บอกว่าเขาชื่อโลแวน เคยเป็นพ่อมดและสอนอยู่ในโรงเรียนนี้เมื่อนานมาแล้ว ทันใดนั้นมิลเดดก็นึกขึ้นมาได้ ว่าโลแวนก็คือกบที่ช่วยเธอปรุงยาเมื่อตอนนั้น จนทำให้เธอสามารถเข้าไปในโรงเรียนได้ มิลเดดจึงขอให้โลแวนช่วยพาเธอกลับเข้าไปข้างในอีกครั้ง แต่โลแวนก็บอกว่ามันอันตรายเกินไป เพราะในนั้นมีแมวที่เป็นคู่หูของแม่มดอยู่ และพวกมันก็พร้อมที่จะจับกบกินเป็นอาหารเหมือนกัน ส่วนทางฝั่งของมอส เธอได้ใช้คาถาเพื่อตามหารอยเท้าของมิลเดดแล้วตามเข้าไปในห้องที่มิลเดดเคยอยู่ จนได้เจอกับดาวที่เป็นของอีเทล แต่ว่าระหว่างนั้นอีนิดก็เปิดประตูมาชนใส่มอสจนทำให้ดาวดวงนั้นหลุดมือหายไป มอสจึงไม่พอใจที่อีนิดเข้ามาขัดจังหวะ และที่มิลเดดต้องเกิดเรื่องก็เพราะว่าอีนิดชอบทำให้เธอเดือดร้อน มอสจึงเดินหนีออกไปหาเบาะแสที่อื่นต่อ ตัดภาพกลับมาที่มิลเดดในระหว่างที่กำลังคุยกับโลแวนอยู่นั้นมิลเดดก็เห็นว่าเขาเก็บของที่เป็นความทรงจำสมัยเป็นมนุษย์เอาไว้มิลเดดจึงกระโดดเข้าไปเพื่อจะดูของเหล่านั้นแต่ว่าเธอก็ดันเผลอทำของตกลงน้ำไปเหลือแค่ล็อกเก็ตที่ยังคว้าเอาไว้ได้แล้วมิลเดดก็ถามว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้คือใครแต่โลแวนก็บอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วเพราะการที่เป็นกบมันทำให้ความทรงจำของเขาเริ่มหายไปและโลแวนก็คิดจะพามิลเดดไปส่งในโรงเรียนจากนั้นทั้งคู่ก็พากันแอบเข้าไปในอาคารเพื่อจะหาตัวอีเทลให้คลายคาถาให้แต่ว่าระหว่างทางมิลเดดก็ดันไปเจอกับแมวซะก่อนโลแวนจึงล่อพวกมันให้ไปทางอื่นทำให้มิลเดดนั้นรอดมาได้ทันใดนั้นมิลเดดก็เห็นว่าอีเทลกำลังเดินผ่านมาพอดีเธอจึงพยายามจะเข้าไปหาแต่ว่าก็โดนครูกันเลดจับตัวไปซะก่อนแล้วเอาไปใส่ในโหลแก้วพร้อมกับโลแวนที่ถูกจับมาเหมือนกันซึ่งในระหว่างนั้นอาจารย์ทุกคนก็พากันเข้ามาเพื่อรอดูมิลเดดมาแสดงการใช้เวทมนต์ขั้นพื้นฐานแต่ทันใดนั้นมอสก็จับอีเทลเข้ามาในห้องบอกว่ามิลเดดมาไม่ได้แล้วเพราะอีเทลใช้เวทมนต์แปลงให้มิลเดดกลายเป็นบางอย่างและตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนซึ่งมิลเดดที่อยู่ในโหลแก้วก็พยายามจะบอกทุกคนพออีนิดได้ยินเสียงของกบที่ร้องออกมาจึงรู้ว่ากบที่อยู่ในโหลจะต้องเป็นมิลเดดแน่เธอจึงแย่งมันไปจากมือของครูกันเลดแล้วบอกทุกคนว่ากบตัวนี้คือมิลเดดจากนั้นครูแคคเกอร์ก็บอกให้อีเทลเปลี่ยนมิลเดดคืนทำให้อีเทลต้องยอมทำตามแล้วคลายคาถาให้มิลเดดกลับมาเป็นคนอีกครั้งพอมิลเดดคืนร่างมาก็บอกว่ายังมีกบอีกตัวและเขาก็เคยเป็นพ่อมดที่มีชื่อว่าโลแวนทันใดนั้นพอครูกันเลดได้ยินชื่อของโลแวนเธอก็คิดจะเอากบตัวนั้นไปฆ่าทิ้งแต่ว่าครูแบทก็หยุดไว้ได้ทันพอกันเลดไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงคิดจะหนีออกไปจากห้องแต่ครูดิวก็ตามไปจับตัวเอาไว้ทำให้ครูกันเลดต้องยอมสารภาพว่ามันเป็นฝีมือของเธอเองเพราะว่าเธออยากจะได้งานมาทำจึงเสกให้โลแวนเป็นกบแล้วแย่งตำแหน่งครูสอนวิทย์คาถามาจากนั้นกันเลดก็คลายคาถาให้กับโลแวนแล้วเธอก็ถูกครูใหญ่แครกเกอร์ไล่ออกส่วนโลแวนก็ได้รู้ความจริงว่ารูปของคนที่อยู่ในล็อกเก็ตก็คือครูแบทที่เป็นภรรยาของเขาเองจากนั้นมิลเดดก็ได้แสดงการใช้เวทมนต์ตามที่ได้ตกลงกับครูฮาร์ดบูมไว้แต่ไม่ว่าจะเสกยังไงมิลเดดก็ไม่สามารถเปลี่ยนหนูเป็นกบได้สักทีเปลี่ยนเท่าไรมันก็กลายเป็นอย่างอื่นทำให้ครูฮาร์ดบูมคิดจะส่งตัวเธอกลับบ้านทันใดนั้นครูแบทก็บอกว่ามิลเดดเป็นเด็กอัจฉริยะเพราะไม่ได้เห็นใครที่สามารถเสกคาถาได้หลากหลายเท่านี้มานานแล้วครูแคคเกิลจึงบอกให้มิลเดดกลับไปที่ห้องเรียนได้ส่วนจมูกของอีเทลพวกครูจะหาวิธีทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเองแล้วมิลเดดก็ได้กลับไปหาเพื่อนๆอีกครั้งและยังได้เป็นแม่มดของโรงเรียนนี้ต่อไปโดยมีครูโลแวนมาสอนวิชาวิทย์คาถาคนใหม่แทนครูกันเลดจนเวลาได้ผ่านไปอีกหลายวันมอสได้เข้าไปเรียกมิลเดดในห้องตั้งแต่เช้าเพราะว่าวันนี้จะมีหัวหน้าพ่อมดมาเยี่ยมที่โรงเรียนซึ่งตอนนี้ทั้งครูและนักเรียนต่างพากันออกไปเตรียมต้อนรับจากนั้นพอหัวหน้าพ่อมดมาถึงครูทุกคนก็พาไปทำความรู้จักกับเด็กๆแล้วเข้าไปคุยกันว่าทำไมหัวหน้าพ่อมดถึงต้องเดินทางมาที่นี่ ซึ่งหัวหน้าพ่อมดก็เอาบัตรสนเท่ห์มาให้ครูแคคเกอร์ดู เพราะมีคนเขียนรายงานว่าโรงเรียนนี้มีการทำผิดกฎมากมาย ครูฮาร์ดบูมจึงบอกว่ามันเป็นความจริง แต่มาจากฝีมือของนักเรียนคนเดียวเท่านั้นทำให้มิลเดรดต้องถูกเรียกตัวเข้าไปพบ แล้วบอกว่าพ่อแม่ของเธอควรรู้เรื่องพฤติกรรมเหล่านี้ ทันใดนั้นครูแคคเกิลก็บอกว่ามิลเดรดไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีเวทมนต์พอหัวหน้าพ่อมดได้ยินแบบนั้น จึงไม่พอใจที่โรงเรียนนี้ทำผิดกฎแต่ครูแคคเกิลก็บอกว่ามิลเดรดเป็นเด็กมีพรสวรรค์และขอท้าให้เอาชื่อเสียงของแครกเกิลเป็นเดิมพัน จากนั้นมิลเดรดก็ได้กลับไปหามอสและอีนิดในห้อง แล้วบอกว่าหัวหน้าพ่อมดต้องการให้เธอแสดงเวทมนต์ให้ดู เพื่อพิสูจน์ว่าเธอสามารถเรียนที่นี่ได้ ส่วนหัวหน้าพ่อมดตอนนี้กำลังคุยอยู่กับอีเทล เพราะได้ข่าวมาว่าอีเทลนั้นเป็นหัวกะทิของห้อง อีเทลจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้หัวหน้าพ่อมดฟัง ว่าที่จริงเธอสามารถได้คะแนนเต็มทุกวิชา และเกือบได้เป็นหัวหน้าห้องด้วยซ้ำถ้าหากว่าไม่มีมิลเดรดมาคอยขัดขวางเธอ ซึ่งในระหว่างนั้นอีนิดก็แอบได้ยินสิ่งที่อีเทลพูดกับหัวหน้าพ่อมด เธอจึงกลับไปหามิลเดรดและบอกว่าคนเขียนรายงานจะต้องเป็นอีเทลแน่ เพราะเมื่อกี้เธอได้ยินอีเทลคุยกับหัวหน้าพ่อมดมา อีเทลกำลังอยากให้มิลเดรดถูกไล่ออก ตัดภาพมาที่ครูแคคเกิล เธอได้แอบใช้กระจกวิเศษโทรไปหากันเลดบอกว่าแผนของกันเลดกำลังใช้ได้ดี ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเธอก็คืออากาธาที่ปลอมตัวมา ส่วนครูแคคเกิลตัวจริงนั้นกำลังถูกคาถาทำให้หลับอยู่ จากนั้นครูทุกคนก็พากันไปที่ห้องทดลอง เพื่อเตรียมรับชมการใช้เวทมนต์ของมิลเดดซึ่งมิลเดดนั้นได้โชว์การแสดงขวดยาที่มีเสียงเพลง และในระหว่างที่มิลเดดกำลังใช้เวทมนต์อยู่นั้น จู่ๆเธอก็เริ่มควบคุมไม่ได้ทำให้ยาในขวดมันเกิดระเบิดขึ้น และกระเด็นไปใส่หัวหน้าพ่อมดและครูที่นั่งอยู่ตรงหน้า จนพวกเขาถูกคาถาของมิลเดดพากันยืนขึ้นมาร้องเพลง พอครูฮาร์ดบลูมคลายคาถาให้กับทุกคนแล้ว หัวหน้าพ่อมดก็เกิดความโมโห แล้วบอกว่าครูแคคเกิลจะต้องถูกปลดออก เพราะว่าเธอเป็นคนรับมิลเดรดที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องเวทมนต์เข้ามาเรียน ซึ่งมันอาจจะส่งผลให้เกิดอันตรายต่อทุกคนได้ จากนั้นพอหัวหน้าพ่อมดและครูทุกคนพากันออกไป อีนิดก็บอกว่ามันเป็นความผิดของอีเทล เพราะเธอเขียนจดหมายไปถึงหัวหน้าพ่อมด ครูแคคเกิลถึงต้องมาถูกไล่ออก แต่อีเทลก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำ เธอไม่ใช่คนเขียนจดหมายนั้น ส่วนทางฝั่งของหัวหน้าพ่อมด เขาบอกว่าจะแต่งตั้งอากาธาขึ้นเป็นครูใหญ่คนใหม่แทน ทำให้ครูทุกคนต่างพากันเข้าไปห้าม และช่วยกันกล่อมให้หัวหน้าพ่อมดเปลี่ยนใจ เพราะถึงแม้ว่าการตัดสินใจของเอดาแครกเกิลจะดูแปลกไปบ้าง แต่เธอนั้นมักจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ และสามารถฝึกแม่มดเก่งๆมาแล้วหลายคน ทำให้หัวหน้าพ่อมดยอมเปลี่ยนใจ แล้วให้โอกาสแครกเกิลพิสูจน์อีกครั้ง อากาธาที่ปลอมตัวอยู่จึงบอกว่าจะจัดงานโชว์แสดงระบำไม้กวาดขึ้น โดยให้มิลเดดเป็นคนนำการแสดง ซึ่งพอครูทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ต่างตกใจ แต่ก็ยังเชื่อว่าแครกเกิลต้องคิดมาดีแล้ว จากนั้นอากาธาก็เรียกให้มิลเดดไปพบ แล้วบอกว่ามิลเดดจะต้องนำการแสดงโชว์ไม้กวาด ซึ่งมิลเดดก็พยายามจะปฏิเสธ เพราะกลัวว่าเธอจะเป็นคนทำมันพังอีก แต่ครูแคคเกิลก็ยังยืนยันที่จะให้มิลเดดเป็นคนนำ พร้อมกับสั่งให้อีเทลเอาไม้กวาดของเธอให้มิลเดดใช้ เพราะไม่อยากให้มิลเดดเอาไม้กวาดเก่าๆมาแสดง แล้วอากาธาก็บอกให้มิลเดดกลับออกไป พอมิลเดดออกไปแล้วอากาธาก็บอกอีเทลว่าสาเหตุที่ต้องให้มิลเดดเป็นคนนำเพราะที่จริงแล้วต้องการจะให้หัวหน้าพ่อมดเห็นว่ามิลเดดนั้นเป็นตัวถ่วงสำหรับโรงเรียนมิลเดดจะได้ถูกไล่ออกไปสักทีและอยากให้อีเทลเสกคาถาใส่ไม้กวาดของเธอเอาไว้เพื่อทำให้มิลเดดไม่สามารถควบคุมไม้กวาดได้ตามต้องการจากนั้นอากาธาก็กลับไปพูดคุยกับกันเลดบอกว่าการแสดงไม่เป็นไปตามแผนเพราะฮาร์ดบูมพูดจนทำให้หัวหน้าพ่อมดเปลี่ยนใจแต่ตอนนี้เธอมีแผนใหม่แล้วคือการให้มิลเดดไปเป็นคนนำแสดงโชว์ไม้กวาดและถ้าหัวหน้าพ่อมดเห็นจะต้องไล่พี่สาวของเธอออกจริงๆแน่ทีนี้เธอจะได้ขึ้นเป็นครูใหญ่สักทีส่วนกันเลดก็จะได้กลับมาเป็นครูสอนวิทย์คาถาแทนโลแวนอีกครั้งจากนั้นพออากาธากลับออกไปมิลเดดก็เข้ามาขอคุยด้วยบอกว่าควรจะให้อีเทลมาเป็นคนนำแสดงการแสดงสำคัญแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นเธอแต่อากาธาก็บอกว่าครูได้ตัดสินใจไปแล้วว่าคนที่นำแสดงจะต้องเป็นมิลเดดแล้วคิดจะใช้คาถาเคลื่อนย้ายทำให้หายตัวไปแต่อากาธาดันลืมว่าเธอยังใช้เวทมนต์ไม่ได้จึงรีบเดินหนีออกไปจากตรงนั้นพอมิลเดดเห็นว่าครูแคคเกิลไม่สามารถใช้คาถาได้เธอจึงคิดว่านั่นจะต้องเป็นอากาธาแล้วบอกเรื่องนี้ให้มอสได้รู้เพราะอากาธากำลังพยายามทำให้โรงเรียนนี้ดูแย่โดยการส่งให้เธอไปนำแสดงโชว์แต่ว่าถ้าบอกคนอื่นตอนนี้จะต้องไม่มีใครเชื่อมิลเดดจึงคิดจะไปตามหาครูแคคเกิลตัวจริงทันใดนั้นครูดิวก็เข้ามาถามว่าเธอกำลังจะไปไหนเพราะการแสดงโชว์กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วแล้วโรงเรียนนี้กำลังฝากความหวังไว้ที่เธอมอสก็เลยบอกว่าตอนนี้เธอปวดท้องส่วนมิลเดดแค่มาช่วยครูดิวจึงบอกว่าจะส่งอีนิดลงไปแสดงแทนแล้วให้มอสออกไปรักษาตัวก่อนจากนั้นมิลเดดก็กลับไปเตรียมตัวแสดงโชว์ส่วนมอสก็ออกไปตามหาครูแคคเกิลตัวจริงจนได้กลิ่นของคาถาลอยออกมาจากห้องครูแคคเกิลมอสจึงตัดสินใจปีนไปที่นอกระเบียงเพื่อจะเข้าไปในห้องของครูแคคเกิลทางหน้าต่างพอเข้าไปได้แล้วมอสก็เห็นว่าครูแคคเกิลกำลังถูกเสกด้วยคาถาห้วงภวังค์เธอจึงทำการคลายคาถานั้นออกทำให้ครูแคคเกิลได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล และในขณะเดียวกันทางฝั่งของมิลเดดที่กำลังแสดงโชว์อยู่นั้นไม้กวาดที่ยืมอีเทลมามันก็ไม่สามารถบังคับได้ทำให้มิลเดดหลุดออกไปจากขบวนและกำลังจะตกลงไปอีนิดจึงเข้ามาช่วยรับเธอเอาไว้แต่ว่าปลายไม้กวาดของอีนิดมันก็ร่วงลงไปหมดแล้วทำให้อีนิดไม่สามารถควบคุมไม้กวาดได้เหมือนกันและทั้งคู่ก็กำลังจะตกลงไปทันใดนั้นครูแคคเกิลตัวจริงก็เดินเข้ามาแล้วใช้เวทมนต์ช่วยมิลเดดกับอีนิดเอาไว้จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นรอดมาได้ทำให้อากาธาที่ปลอมตัวมาถูกจับตัวไปขังโดยมีเวทมนต์คุ้มกันไม่ให้เธอออกมาได้อีกจากนั้นครูแคคเกิลก็เล่าความจริงทั้งหมดให้หัวหน้าพ่อมดฟังว่าเมื่อวันก่อนอากาธามาหาเธอเพื่อจะขอโทษแต่พอเห็นท่าไม่ดีเธอจึงคิดจะใช้คาถาสะกดห้วงภวังค์ใส่แต่ว่าก็ถูกอากาธาสะท้อนกลับมาด้วยกระจกทำให้เธอที่เป็นฝ่ายโดนคาถานั้นแทนอากาธาจึงปลอมตัวมาเป็นเธอแล้วก่อความวุ่นวายขึ้นพอหัวหน้าพ่อมดได้รู้แบบนั้นจึงยอมให้มิลเดดได้เรียนที่นี่ต่อและคิดว่าเธอจะต้องเป็นแม่มดที่ดีได้